หาฉลากกินแบ่งกันก่อน สำหรับ อาจารย์ทาเยนะครับลูกศิษย์นี่มารับกับมือนะฮะท่านผู้ชมครับ ที่อาจารย์เขียนไว้ให้
กาแฟพี่หน่อยกาแฟ
มันไม่ชนกันมันได้เลขนี้ มันไม่ชนกัน
แค่นี้เม็ดเม็ด
ไม่ตัวล่างมันไม่ชนกันมันได้เลขนี้ถ้าเลขชนกันจะบอกว่าเลขล่างอย่างเดียวมันได้แค่นี้
อันนี้บนหรือล่าง
ล่างอย่างเดียวเลขมันไม่ชนกัน ก็เลยไม่อยากให้ซื้อตาม จะบอกว่ามันมีตัวนี้ มีคนฝันเห็นรถเราให้ซื้อเลขนี้ ลอตเตอรี่ไปซื้อเลขนี้
งวดที่แล้วก็ไม่
มีคนฝันเห็นรถ มันเป็นอย่างนี้
ทีมแบ็ค ทีมข้างหลังยื่นเลยครับยื่นมอบครับ
พร้อมแล้วเดี๋ยวจะได้จับเก้าอี้นิดนึงตรงใน
ทะเบียนรถตัวนี้ อยู่ฝันว่าผมไปจอดอยู่หน้าบ้านเขาก็เลยตามมาถามทะเบียนรถคันนี้ นี่ทะเบียนนี้
สองผ่าน จะประกอบด้วย
บ้านเลขที่เขาล่ะ
ทะเบียนรถ
แล้วก็ข้าวสารหนึ่งกระสอบจากท่านนายกเป๊ปซี่นายกเทศบาลตำบลแอร์ท่านรจนีนิรันดร์โชคอนันต์ศรีสอชัยเจริญ
แค่นี้นะครับท่านผู้ชม
ยังไม่แน่นอนเพราะเลขล่างมันชนกันมันได้3 กับ 9ถ้ามันชนกันก็จะเขียน จะใช้คำพูดว่ามันชนกันอย่างเดียว
เมื่อ ได้
นี่มันไม่ชนกัน
ยกมอบให้กับผู้ที่มารับถุงยังชีพ
สำหรับงวดนี้ขอ3 นาทีเส้นลายเส้นกำกับด้วยครับ
ลายเซ็น
ทีมงานขอบคุณญาติโยมที่มารับถุงยังชีพในครั้งนี้ขอให้นำไปใช้เป็นประโยชน์และใช้ในชีวิตประจำวัน
ของแท้นะครับท่านผู้ชมครับสำหรับ FC นะ หลายๆท่านก็คงจะรู้จากค่าหน้าค่าตากันดีนะครับของอาจารย์ วันนี้เราก็มาร่วมบุญอนุโมทนาสาธุกับทาง สายบุญนะครับ นี่ครับ นี่ใกล้ๆกับมือท่านเลยนะ ใครมีโชค
เลขล่างชนกัน
จะได้ส่งของได้ง่ายเนาะ
ได้ว่างได้ส่งของได้ง่าย
เนี่ยครับ ผู้มาร่วมบุญร่วมกุศลก็มากันเยอะนะครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับตามที่ท่านพูดเลย นะ
ใครที่ได้ยินชื่อมาก่อนเลยมาที่ในก่อนเลยมาสุดที่เลยจะได้ง่าย ได้มาสุดที่เลยแล้วนั่งลงนั่งลงด้านหน้า
จะ3 นาทีนะครับ ดูเน้นๆก่อน
ยาย
5 8 1อันนี้ออกกำลังกายป่ะครับ
ชุดนี้
เลขล่างมันไม่ชนกัน มันชนกันเลยอยากซื้อตาม เลขล่างมันได้3 กับ 9ถ้ามันชนกันก็จะบอกว่าล่างอย่างเดียวนี่มันไม่ชนกัน มีคนฝันเห็นทะเบียนรถเราตัวนี้ ก็เลยให้ซื้อลอตเตอรี่
เป็นตัวแทนเป็นสะพานบุญร่วมกัน
ครับขอบคุณทางอาจารย์นะครับที่มอบและแบ่งปันนะครับเอาไว้เป็นแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมวันนี้ผมและทีมงานก็ขอขอบคุณ ท่านอาจารย์ทาเยนะครับอนุโมทนาสาธุครับ
เรียกชื่อไปแล้วเนาะต่อไปเอาเชิญมอบก่อนที่ยังไม่มาไม่เป็นไรเราจะติ๊กไว้อยู่อย่างนั้นแหละเชิญพรรับมอบอันนี้คือมาชุดละ8มาหาตัวแทนเดี๋ยวจะยุ่งยากกันอีกอนุโมทนา